อย่าขยับแม่ของฉันอีกนะ ฉันจะให้พวกคุณเลือดสาดเต็มที่ รุ่ยเอ๋อ เธอคือรุ่ยเอ๋อ แม่อย่ากลัว รุ่ยเอ๋อจะปกป้องคุณ ฉันบอกคุณนะ ฉันไม่กลัวคุณหรอก ดีเลย งั้นลองดูสิ แม่รีบลุกขึ้นเถอะ มีรุ่ยเอ๋ออยู่ ไม่มีใครกล้าแกล้งคุณแน่นอน เด็กคนนี้ใส่ชุดโบราณ คงไม่ใช่ไปถ่ายหนังที่ไหนหรอกนะ พี่สาวน่าจะอธิบายสักหน่อย เด็กคนนี้มาจากไหนกันนะ ถอยหลัง ถ้าเดินไปข้างหน้าอีกก้าว ฉันจะฆ่าคุณ คุณเรียกเธอว่าแม่
我倒还真是小看了姐姐
ฉันกลับรู้สึกว่า มองข้ามพี่สาวไปหน่อยนะ
，6年不见，
ไม่เจอกันมา6 ปี
居然还生了一只小野种，
กลับมีลูกน่ารักออกมาอีกด้วย ยังพามาที่นี่ให้ขายหน้าด้วย
还带到这儿来断亲。
ซูหลิงสี่ คุณตั้งท้องก่อนแต่งงาน ยังพาเขากลับมาด้วย คุณทำให้คนในตระกูลซูของเรา เสียหน้าหมดแล้ว
还有父有母，
เขามีพ่อมีแม่
不是野孩子。
ไม่ใช่เด็กกำพร้า
那姐姐倒是把孩子爸爸带来，
งั้นพี่สาวก็น่าจะ พาพ่อมา ให้ทุกคนดูสิว่าใครกัน
让大家看看是谁啊！你个连庶出
เด็กสาวที่แม้แต่เป็นลูกนอกสมรสยังไม่ดีพอ
都不如的养
ที่จะเป็นบุตรบุญธรรม
女，也配在我娘亲面前大呼小叫？
ยังจะมามีสิทธิ์อยู่ต่อหน้ามารดาของฉัน ส่งเสียงโวยวาย
娘亲，
มารดา
这要是在台下，
ถ้านี่เกิดขึ้นในราชวงศ์ต้าซา
这种出身的下
คนรับใช้ที่มีพื้นฐานแบบนี้
人，连个皮鞋都不配。
ยังไม่คู่ควรที่จะช่วยถือรองเท้าให้คุณ
什么
อะไร คนรับใช้
下人？
คุณคิดว่าตัวเองเป็น
你以为自己是古代的皇帝？
จักรพรรดิในสมัยโบราณหรือไง
哦，看来你眼睛没瞎呀，
ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้ตาบอดนะ ถึงกับสามารถมองเห็นได้
居然能看得出来我的身
สถานะของฉัน
份。穗儿，
รุ่ยเอ๋อ
不能说脏话。
คุณห้ามพูดคำหยาบ
娘亲放心，
มารดาไม่ต้องกังวล
我骂的根本就不是人。
ฉันด่าคนที่ไม่ใช่มนุษย์เลย
来来来来来，
คุณ
啊，小明哥哥，他们欺负我。
พี่ชายเซียวหมิง พวกเขากลั่นแกล้งฉัน ไม่มีอะไร มา เอาเด็กน้อยคนนี้ไปโยนออกไป นี่ เด็กคนนี้สามารถมีทักษะการต่อสู้ ฉันจะฆ่าคุณ หัวเราะอะไร น่าอายเกินไปไหม ในฐานะผู้สืบทอดของตระกูลเสี่ยว กลับถูกเด็กคนหนึ่งถอดกางเกงออก ถ้าถูกแพร่กระจายออกไปก็น่าอายเกินไปไหม
笑什么笑啊？
หัวเราะอะไรอยู่
小明哥哥，
พี่ชายเซียวหมิง
他们害你这么丢脸，
พวกเขาทำให้คุณอับอายขนาดนี้
你就这么放他们脸，
คุณปล่อยให้พวกเขาไปแบบนี้เหรอ
岂不是打了你的脸？
ไม่ใช่การตกหน้าคุณเหรอ ก็จริง
是，你们几个一起上。
พวกคุณหลายคนไปด้วยกัน เฮ้ถ้ามีเรื่องก็รีบพูดมา อย่ามาเสียเวลาเรื่องสำคัญของฉัน คุณเซียวเรื่องใหญ่ไม่ดีแล้ว เซียวหยานถิงเขาตื่นแล้ว อะไรนะ ลุงน้อยตื่นแล้ว แล้วการสืบทอดตระกูลเซียวล่ะ ฉันมีเรื่องอะไร นี่ พี่เซียวหมิงคุณจะไปไหน
小明哥哥，你去哪儿？你不能走。
คุณไม่สามารถไปได้ หลบไป ทำไมทุกคนถึงไปหมดแล้ว รุ่ยเอ๋อ เราไปกันเถอะ
等等，
เดี๋ยวก่อน
苏灵溪，
ซูหลิงสี่
你不能走，
คุณไม่สามารถไปได้
这事还没完呢。
เรื่องนี้ยังไม่จบ ใช่แล้ว คุณไม่ลง ขอโทษและยอมรับผิด อย่าคิดว่าจะออกจากประตูนี้ เด็กน้อยคุณเป็นอะไร
这是什么东西？
นี่คืออะไร
痒痒粉啊！
ผงคันหน้า และ
苏灵溪，我饶不了你！
ซูหลิงซี ฉันจะไม่ปล่อยคุณไป
从今天起，
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
苏灵溪跟你们苏家
ฉันซูหลิงซีจะตัดความสัมพันธ์กับตระกูลซูของคุณ
断绝关系。
ตัดความสัมพันธ์
苏灵溪，
ซูหลิงซี
我等着！
คุณรอฉันนะ
先把自己弄舒服再说吧。
ก่อนอื่นก็ขีดให้ตัวเองสบายก่อนเถอะ แม่จ๋า นี่คือสิ่งที่คุณและพ่อพูดถึง แฮมเบอร์เกอร์เหรอ อร่อยจริงๆ ช้าๆหน่อยรุ่ยเอ๋อ ของเก่าทั้งหมดถูกขายออกแล้ว แม่ตอนนี้มีเงินแล้ว ต่อไป คุณอยากกินอะไรก็ให้กินสิ แม่จ๋า จะพาแม่ไปชิมทั่วทั้งเมืองทะเลที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อย ดีจัง ต่อไปนี้เราจะไม่ต้องถูกพวกนั้นรังแกอีกต่อไป มือแม่ยังเจ็บอยู่ไหม รุ่ยเอ๋อจะเป่ามือให้แม่เดี๋ยวก็หาย มีรุ่ยเอ๋ออยู่ แม่ไม่กลัวเจ็บ ดี รุ่ยเอ๋อจะปกป้องแม่ แต่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่ แล้วแม่กินก่อนเถอะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเล่น ดี เสื้อผ้านี้กลับหรูหราขนาดนี้ แล้วกางเกงนี้ทำไมถึงมีรูเยอะขนาดนี้ แม่พวกเขาจนหรือเปล่า อันนี้นะ เรียกว่าสไตล์ส่วนตัว แบบ แม่ นี่คืออะไร กลับ อร่อยกว่าขนมอัลมอนด์ในวังอีก อันนี้เรียกว่าไอศกรีม กินในฤดูร้อนสบายที่สุด แม่ก็กินด้วย ดี ช้าๆหน่อย ดูสิว่าเธอมี แม่ ม้าหมุนที่เราเพิ่งนั่งเมื่อกี้ ยิ่งกว่าม้าเลือดในวัง ยังน่าทึ่งอยู่เลย รุ่ยเอ๋อจะชอบเงินทองในอนาคต แม่จะพาเธอไปเล่นทุกวัน แม่อยู่ข้างๆ รุ่ยเอ๋อรู้สึกสบายใจมาก แต่ก็เริ่มคิดถึงพระบิดาแล้ว ครั้งที่แล้วที่งานประมูล ฉันได้ยินชื่อของเซียวเหยียนถิง รุ่ยเอ๋อ แม่สัญญากับเธอ จะช่วยเธอหาพระบิดาให้ได้ หลิงสี่ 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 เหยียนถิง เธอตื่นขึ้นมาแล้ว6 ปีที่เธอหายไป ฉันส่งคนไปค้นหาทั่วประเทศ กลัวว่าเธอจะมีอันตราย ฉันกลับมาแล้ว พูดไปก็แปลก คนที่มีชีวิตอยู่ หายไป6 ปี พูดกลับมาก็กลับมาแล้ว ลุงพูดเล่นนะ เธออย่าไปคิดมาก เหยียนถิง กลับมาก็ดีแล้ว6 ปีที่เธอไม่อยู่ ครอบครัวเซียวของเรา ถูกทำให้ยุ่งเหยิงจนไม่เป็นระเบียบ ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว พอดีที่จะสืบทอดตระกูลเซียว คุณปู่ ลุงในเดือนนี้ หมดสติไม่ฟื้นเลย บ้านเสี่ยวทั้งหมดฉันเป็นคนดูแลนะ อะไรทำให้เขากลับมา คุณก็ปล่อยให้เขา คุณหยุดพูดได้แล้ว คุณดูสิ ตอนนี้คุณทำบริษัท กลายเป็นแบบไหนแล้ว หุ้นตกลงเรื่อยๆ บ้านเสี่ยวของฉันไม่ได้ให้คุณมาทำลาย แต่เขาก็คือบุตรนอกสมรสนะ คุณหยุดพูดได้แล้ว เขาคือบุตรชายของฉัน เมื่อปีนั้น ถ้าไม่ใช่พ่อของคุณทำให้เขาต้องเร่ร่อนอยู่ข้างนอก เขาน่าจะกลับบ้านเสี่ยวของเราไปนานแล้ว ฉันไม่สนว่าพวกคุณจะยอมรับหรือไม่ ยังไงฉันก็ยอมรับ เขาคือผู้สืบทอดของบ้านเสี่ยวเรา คุณออกไป ฉันออกไป คุณปู่ 6 ปีนี้ ฉันไม่ได้หายไปโดยตั้งใจ แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ตอนนี้ฉันแต่งงานแล้ว และมีภรรยาและบุตรชาย แบบนี้หมายความว่า ฉันมีหลานชายแล้ว แต่ฉันแยกจากพวกเขา ตอนนี้ฉันจะส่งคนไปหาทันที แม้จะค้นหาทั่วทั้งประเทศ ฉันก็ต้องหาภรรยาของคุณ และหลานชายของฉัน รออยู่ ตอนนี้ฉันจะไปหาทันที หลิงสี่ รุ่ยเอ๋อ ฉันจะต้องหาพวกคุณให้เจอ ผ่านสื่อ ประกาศข่าว ไม่ว่าจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จะหาคน ผู้ที่พบ รางวัล100 ล้าน คุณเสี่ยว คุณแน่ใจไหม ขอแค่หาคนเจอ เท่าไหร่ก็มีค่า กลุ่มเสี่ยว ประกาศรางวัล100 ล้าน หาภรรยาของประธานและลูกชาย คนนี้ทำไม ถึงได้เหมือนพระราชาเหลือเกิน แต่ทำไมเขาถึงปรากฏตัวอยู่ในกำแพง หรือว่าเขาจริงๆเป็นพระราชา พระราชาอยู่ไหน หรือว่าฉันกำลังเห็นภาพหลอน รุ่ยเอ๋อ ดูทีวีนี้นานๆทำให้ตาเสีย มาลองชิมของแม่ ที่แม่ทำเค้กให้เธอ ดีจัง
嗯，
อร่อยจริงๆ แม่ เธอยังจำพระราชาได้ไหม ฉันจำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร รุ่ยเอ๋อบอกเธอ เราเคยอยู่ในวัง พระราชาจะเล่นกับฉัน จับได้แล้วนะ แม่ยังจะให้เรา ปอกลิ้นจี่นะ จับได้แล้วนะ รุ่ยเอ๋อมา กินลิ้นจี่สักลูก อร่อยจริงๆ แม่และพระราชารักรุ่ยเอ๋อมาก แม่พูดเสมอว่า ครอบครัว การอยู่ด้วยกันคือสิ่งที่ดีที่สุด ฉันก็มีแล้ว ยังเหมือนกับแม่อยู่เลย แม่ นึกออกหรือยัง รุ่ยซิน แม่
娘亲记不得清。
จำไม่ค่อยได้แล้ว ไม่เป็นไร อาจารย์สอนฉันเกี่ยวกับการวาดภาพ หรือไม่ ฉันจะวาดพระราชา ออกมาให้เห็น
瑞儿，
รุ่ยเอ๋อ คุณแน่ใจหรือ
你确定
นี่คือพระราชาของคุณ
这是你父皇？
แม่ ไม่เหมือนเหรอ ดูเหมือนอาจารย์จะพูดถูก
对，
ฉันไม่มีพรสวรรค์ในการวาดภาพเลย บันทึกประวัติศาสตร์กล่าวว่า ในช่วงที่จักรพรรดิแห่งต้าซาเสวยราช เป็นเพียงแค่ทรราช เหมือนจริงๆรุ่ยเอ๋อวาดได้ดีมาก
像，真的太像了，瑞儿画的太好了，
ดีกว่าศิลปินคนนั้นอีก
比那大师还传神。
จริงเหรอ พวกเรานะ
我们呀，就拿这幅画找父皇，
ก็เอาภาพนี้ไปหาพระราชา นี่ต้องหาพบแน่นอน
这肯定找得到。
ต้องรีบหาซิ่วเหยียนถิงให้ได้
不能让瑞儿
ไม่สามารถให้โชคชะตาของรุ่ยเอ๋อ
走上弯路。
เดินไปในทางที่ผิด หลิงสี่ รุ่ยเอ๋อ พวกคุณอยู่ที่ไหนกันแน่ รุ่ยเอ๋อรุ่ยเอ๋อ
瑞儿，
ตื่นขึ้นมากินข้าวได้แล้วฉันจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่เกิดอะไรขึ้นแม่ฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันเหมือนกำลังไฟลุก ทำไมมันร้อนขนาดนี้ไปเถอะเราไปโรงพยาบาลกัน
孩子
ไข้ของเด็กลดลงแล้วนี่คือใบสั่งยาเธอไปเอายาก่อนเถอะอีกไม่กี่วันก็จะดีขึ้นขอบคุณ
瑞儿，
สวีเอ๋อฉันไปเอายาเธอรอแม่ที่นี่นะ
我去拿药，你在这乖乖等娘亲。
ดี
啊，
คุณปู่
老爷爷，您没事吧？
ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมคุณปู่ของเด็กแค่รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยอีกสักครู่ครอบครัวของฉันจะมารับฉัน ฉันจะช่วยท่านนั่ง ดี ขอบคุณนะคะลูก7 ขวบ เด็กคนนี้ทำไมถึงเหมือนเซียวเหยียนถิงตอนเด็กหน้าตาเหมือนกันแป๊ก ขอบคุณเด็กนะเธอชื่ออะไร
我叫肖瑞，
ฉันชื่อเซียวสวี สวีที่หมายถึงโชคลาภ
瑞的瑞。
เธอก็นามสกุลเซียวเหมือนกันพ่อของเธอชื่อเซียวเหยียนถิงใช่ไหม ใช่แล้ว
对呀。
อุ๊ยไม่ได้แม่เคยบอกว่าไม่สามารถบอกใครเปิดเผยสถานการณ์ของครอบครัวฉัน คุณปู่ฉันขอตัวไปก่อน
爷爷，我先走了，
ท่านพักผ่อนช้าๆนะ
您慢慢休息。
เด็ก สวัสดีเหยียนถิงฉันเจอลูกชายของเธอแล้วคุณรีบพาคนมาเถอะ ใช่ แม่พาฉันมาที่นี่ทำไม
我来这儿做什么？
คุณป่วย
你生病了，娘亲带你放松一下，
แม่พาเธอมาผ่อนคลายสักหน่อยแบบนี้จะได้หายเร็วขึ้น
这样就能早点康复。
ดี แม่รอฉันแป๊บ
娘亲，等我一下。
ใครไม่ระวัง
你个不长眼的！
รุ่ยเอ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมเป็นพวกคุณอีกแล้ว
又是你们，
ช่างเป็นศัตรูที่เดินสวนทางกันจริงๆออกไปข้างนอกไม่ดูปฏิทินดันมาเจอกันได้พวกคุณแม่ลูกที่โชคร้าย
真是冤家路窄。
ซูฉีฉีเธอชนรุ่ยเอ๋อ
你撞到了瑞儿，
ขอโทษเขาให้ฉันขอโทษเด็กคนนี้เหรอ
你让我给这个小鬼道歉，
ชัดเจนว่าเขาทำให้กระโปรงฉันสกปรก
弄脏我的裙子，
ยงคังชัดเจนว่าเธอชนฉันจึงทำให้สกปรกเธอพูดมั่ว กระโปรงตัวนี้เดิมที่ฉันกับพี่เสี่ยวหมิงจะใส่ในวันมั่นรุ่น limited ทั่วโลกตอนนี้ดีแล้ว
弄成现在这样子。
ทำให้เป็นแบบนี้พี่สาวถึงแม้เธอจะอิจฉา
就算你嫉妒我要嫁入萧家，你也不能如此陷害我呀！
ฉันจะเข้าบ้านเสี่ยวเธอก็ไม่สามารถใส่ร้ายฉันแบบนี้ได้เด็กคนนี้ทำไมถึงซนแบบนี้
这孩子怎么这么调皮，弄坏别人的东西还要狡辩？
ทำของคนอื่นเสีย ยังจะเถียงอีกเหรอผู้ปกครองสอนกันอย่างไรจริงๆแล้วผู้ใหญ่ไม่ดีลูกหลานก็ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นใครชนใคร
不管是谁撞谁，弄脏了琪琪的衣服就得赔。
ทำให้เสื้อผ้าของคิชิเปื้อนก็ต้องชดใช้กระโปรงตัวนี้
这条裙子价值百万，
มีค่าเป็นแสน
你赔得起吗？
คุณจ่ายไหวเหรอก่อนที่เรื่องจะไม่ชัดเจน
事情没搞清楚前，我们没有义务赔。
เราไม่มีหน้าที่ต้องชดใช้อีกอย่างที่นี่มีกล้องวงจรปิด
再说了，这里有监控。
ส่งคนไปตรวจสอบให้ชัดเจนก็พอ ก็แค่คุณ นี่คือสิ่งที่คุณอยากตรวจสอบได้เหรอ ถ้าพวกคุณไม่ยินดี ก็ขอโทษที่ไม่ร่วมด้วย อยากจะไป คุณรู้ไหมว่านี่คือห้างของใคร เป็นของตระกูลเสี่ยว ก็คือของพี่เสี่ยวหมิง รอให้เสี่ยวหมิงสืบทอดตระกูลเสี่ยว ฉันคือที่นี่ เจ้าของบ้านในอนาคต
哦，
เจ้าของบ้านในอนาคต ก็สามารถหลอกลูกค้าได้ ดูเหมือนว่าห้างของตระกูลเสี่ยว ก็แค่แบบนี้เอง ฉันบอกคุณนะ ถ้าคุณไม่คุกเข่าขอโทษวันนี้ ชดใช้5 ล้าน อย่าหวังว่าจะออกไป อะไรของคุณกัน
你算个什么东西，敢让娘亲跪？
กล้าทำให้แม่ฉันคุกเข่า
可惜这次我没带剑，
เสียดายที่ครั้งนี้ฉันไม่ได้พาอาวุธมา
不然
ไม่ สไตล์
该跪的可就是你了。
คนที่ควรคุกเข่าคือพวกคุณเอง เธอน่ารักจังเลย
大家都看到了，这一对母子不仅弄脏我的裙子，
ทุกคนเห็นกันใช่ไหม แม่ลูกคู่นี้ ไม่เพียงแต่ทำให้กระโปรงของฉันสกปรก
还出口骂人。
ยังพูดจาไม่ดีอีก
萧明哥哥，
พี่ชายเสี่ยวหมิง
这商场是萧家的产业，也是你的地盘，
ห้างนี้เป็นทรัพย์สินของตระกูลเสี่ยว ยังเป็นอาณาเขตของเธอด้วย
难道就任由他们撒野吗？
จะปล่อยให้พวกเขาทำตัวเหลวไหลแบบนี้เหรอ
难道萧家的继承人
ตระกูลเสี่ยวจะเป็นทายาท
就能随便污蔑人吗？
แล้วจะใส่ร้ายคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ ด้วยพฤติกรรมแบบนี้ของเธอ
就你这把德行，萧家祖先要是知道，
ถ้าบรรพบุรุษของตระกูลเสี่ยวรู้
估计都得气得从坟里跳出来了。
คงจะโกรธจน กระโดดออกมาจากหลุมศพเลย แปลกจริงๆเธอก็แค่
好生奇怪，你不就是一个连庶出都不如的养女，
ลูกสาวบุญธรรมที่ยังไม่เท่าลูกนอกสมรสกล้าหน้าด้านกว่ากำแพงอีก
居然脸皮子比城墙还厚。
ดี
小兔崽子，
น่ารักจัง
今天我非得教训教训你！
วันนี้ฉันต้องสั่งสอนเธอให้ได้ วันนี้ฉันจะให้พวกเธอรู้
今天我就让你们知道，得罪我萧家的下场。
ผลที่ตามมาจากการทำให้ตระกูลเสี่ยวไม่พอใจ ไปจัดการกับพวกเขา
给我上！
娘亲退后，
แม่ถอยไปนะรุ่ยเอ๋อจะปกป้องแม่
瑞儿保护你。瑞儿，你刚生病，你千万不要。
รุ่ยเอ๋อเพิ่งจะป่วยเธอห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาด
啊哈哈哈哈！不敢上了，害怕了。
ไม่กล้าขึ้นแล้วใช่ไหมกลัวแล้ว รอ
啊这！瑞儿，
รุ่ยเอ๋อ อย่ามาแกล้งแม่เลย
别欺负娘亲！
ฉันรู้สึกไม่มีแรงแล้ว สไตล์
瑞儿，姐姐，
พี่สาว
你现在知道得罪我是什么后果？
ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าการทำให้ฉันโกรธมีผลอย่างไร มันมีผลอะไรบ้าง
只要你现在跪下来给我道歉，
ถ้าคุณคุกเข่าลงตอนนี้ ขอให้คุณขอโทษฉัน
再学三声
แล้วเรียนรู้การเห่าเหมือนสุนัข3 ครั้ง
我就考虑放过你。
ฉันจะพิจารณาปล่อยพวกคุณไป
你休想！
คุณอย่าหวังเลย สไตล์ แม่
瑞儿，
รุ่ยเอ๋อ แม่ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
你们要干什么？
พวกคุณจะทำอะไร ให้เราไปโรงพยาบาล
让我们去医院。想走，
อยากจะไป ถ้าคุณไม่คุกเข่าขอโทษ
你不跪下来道歉，今天谁也别想离开这儿。
วันนี้ไม่มีใครคิดจะออกไปจากที่นี่
他还是个孩子，
เขายังเป็นเด็กอยู่
要是出了什么事，出了事倒还好，
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ถ้ามีปัญหาก็ยังดีเด็กน้อยน่ารัก
一个小孩死了倒也大快人心。
ถ้าเขาตายก็จะทำให้ใจชื่นใจ
你们
พวกคุณ
这里没我的允许，
ที่นี่ไม่มีการอนุญาตจากฉัน
谁也不敢放。
ไม่มีใครกล้าปล่อยพวกคุณไป
赶紧跪下来道歉吧，
รีบคุกเข่าขอโทษเถอะ
只要我高兴，
ตราบใดที่ฉันมีความสุข
说不定就放过你。
อาจจะปล่อยพวกคุณไป ขับรถภายใน1 นาทีต้องถึงห้างสรรพสินค้าใช่ ราลาราสูฉีฉีไม่ใช่ทุกคนที่จะให้คุณรังแก
不是所有人都让你欺负，我才不管。
ฉันไม่สนใจ
你干什么？
คุณทำอะไร
孩子不去医院会死的。
เด็กจะตายถ้าไม่ไปโรงพยาบาล
那也是你们活该，
นั่นก็สมควรสำหรับพวกคุณ
谁让你们惹
ใครทำให้พวกคุณมายุ่งกับฉัน
给我按住他！
จับเขาไว้ให้ฉันมันเกินไปแล้ว
太过分了，人家孩子都快晕倒了，你们还要拦着？
เด็กคนอื่นใกล้จะหมดสติแล้ว พวกคุณยังจะขัดขวางอยู่เหรอถ้ายังไม่ให้ไปโรงพยาบาลอีกจริงๆจะมีคนตายแล้วนะคุณได้ยินไหม
听到了吗？让我们去医院。
ให้เราไปโรงพยาบาลเถอะ
你们知道什么？
พวกคุณรู้เรื่องอะไรเธอเป็นแค่คนที่ล่อลวงผู้ชายที่ไม่ใช่ของเธอ
他就是个勾引野男人、生下野种的贱物。
เด็กน้อยที่เกิดจากการมีความสัมพันธ์นอกใจเด็กคนนี้ไม่ควรเกิดมา
这种孩子就不该出生。原来是破坏别人家庭的小三啊！
ที่แท้คือการทำลาย คนที่เป็นมือที่สามในครอบครัวคนอื่น
呸，活该被骗。
สมควรโดนหลอก
是他们在污蔑我们。
พวกเขากำลังใส่ร้ายเรา
苏莲西，
ซูหลิงสี่
你要是想看这个孩子慢慢等死，
ถ้าคุณอยากเห็นเด็กคนนี้ ค่อยๆรอความตายด้วยชาหอม
我倒不介意陪你慢慢耗。
ฉันไม่ถือสา จะอยู่เป็นเพื่อนคุณไปเรื่อยๆแม่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
瑞儿，
รุ่ยเอ๋อ
瑞儿不怕，
รุ่ยเอ๋อไม่กลัวแม่จะช่วยเธอ
娘亲救你。跪，
ฉันจะคุกเข่า
我跪还不行吗？
ฉันคุกเข่ายังไม่พอเหรอ
只要你们
ขอแค่พวกคุณ
放我跟瑞儿去医院，
ให้ฉันกับรุ่ยเอ๋อไปโรงพยาบาล
我做什么都行。
ฉันทำอะไรก็ได้
你们让我做什么都答应你们。
พวกคุณให้ฉันทำอะไร จะตอบตกลงทุกอย่างที่พวกคุณขอ
什么都答应？
ตอบตกลงทุกอย่าง
好啊，
งั้นก็ดีเอาเงินจากของเก่าของคุณ
把你那些古董值钱的钱全都转到我的卡上。
โอนทั้งหมดเข้าบัญชีของฉัน
你别太过分。
คุณอย่าทำเกินไปนะ
怎么
ทำไมถึงอยู่ที่นี่
不愿意啊？那就没办法了。
ไม่อยาก งั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
就算这个小野种死在这儿，
ถึงแม้ว่าเด็กน้อยคนนี้จะตายที่นี่
你也别想带他走。
คุณก็อย่าคิดว่าจะพาเขาไป
哎呀，不过是一点钱嘛，
แค่เงินนิดหน่อยเอง
比不过
สู้ชีวิตลูกชายคุณไม่ได้หรอก
你儿子。
那是孩子的救命钱，
นั่นคือเงินที่ช่วยชีวิตเด็ก
你们这是在陷害人命！
คุณกำลังทำให้ชีวิตคนตกอยู่ในอันตราย
<laughs> 一个小野种死了就死了，不像我，
เด็กน้อยคนหนึ่ง ตายก็ช่างมันเถอะ ไม่เหมือนฉัน
马上要嫁给萧明哥哥，
กำลังจะแต่งงานกับพี่เสี่ยวหมิง
以后生下的孩子就是萧家名正言顺的继承人，
เด็กที่เกิดในอนาคต ก็จะเป็นของตระกูลเสี่ยวผู้สืบทอดที่ถูกต้องตามกฎหมาย
有数不完的钱。
มีเงินมากมายไม่รู้จบ
那是自然，
นั่นเป็นเรื่องธรรมดา
我们的孩子
ลูกของเรา จะไปเปรียบเทียบกับแบบนี้ได้ยังไง
怎么能跟这种小贱货
กับเด็กน้อยแบบนี้ได้ยังไง
姐姐，
พี่สาวเพราะเราเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน
毕竟我们曾是一家人，我给你个机会，
ฉันให้โอกาสคุณ
带着这个孩子
พาเด็กคนนี้ไป
跪着从这儿
คุกเข่าผ่านที่นี่
走出商场，
เดินออกจากห้าง
我就考虑送你们去医院。
ฉันจะพิจารณาพาคุณไปโรงพยาบาล ได้ไหม
行不行啊？
林夕。